โอ้โหวันนี้ฝนตกหนักมากเลยครับลำพูนว่าอยากกินปลาเผาเขาบอกปลาเผาหน้าแจ๋วจริงอ่ะตัวละแค่99 บาทเอง ถูกมากเลยเนาะเราก็กำลังจะไปดูกันฝนนะทำอะไรเราไม่ได้ลองดูฝนกันนะครับ จริงจากตึกที่เราอยู่เนี่ยนะไปมันก็ไม่ไกลนะเดินไปก็ได้แต่ว่าถ้าเดินไปมันก็จะเสียเวลาใช่ป่ะ ถ้าเอารถไปเนี่ยมันก็จะต้องย้อนกลับใช่ป่ะเพราะรถมันติดมากเลยถนนเส้นนี้นะ ดูจากเมื่อกี้นะรถมันก็ติดนะแต่ถ้าเดินไปก็ขี้เกียจเพราะเป็นคนอ้วนไง เดินไปก็ลำบากใช่ป่ะ งั้นก็เอารถไปแล้วเราก็ไปดูพร้อมกันว่ามันขายหรือเปล่าถ้ามันขายก็ซื้อถ้ามันไม่ขายก็ต้องไปหาที่อื่นเพราะวันนี้ต้องทานให้ได้เนาะปลาเผาอ่ะ จริงๆ โอเคตอนนี้ก็อยู่เซเว่นละเซเว่นแจ๋วจริงเขาบอกว่าปลาเผา99เนี่ยมันอยู่ข้างเซเว่นใช่ป่ะวันนี้ก็ต้องมาซื้อให้ได้อ่ะ เนี่ยนะ อ่ะเราก็ต้องเดินจากบันไดลงไปนะก็จะเจออ่ะ ก็เดินลงไป โอ้เจอจริงป้ายสุดท้ายเลย โอเคถึงร้านแล้วนะครับก็จะซื้อปลาเผาครับผม อยู่ไหนวะ ร้านอยู่สุดท้ายอ่ะ โอเคปะ เอา2ตัวครับผม ครับ ถือว่าตัวใหญ่ นั่นไง สวัสดีครับ EP นี้ก็มาซื้อปลาครับผมได้ปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินที่ร้านครับผมเราจะดูว่าปลาตัวใหญ่ไหมครับผมโอเค